วันนี้กับอยู่ในเกม อันนี้ภาค 2 กันเพียก ภาคสองตัวไม่เปลี่ยนแปลงแอกเลย พูดยังชัดคำ อันนี้ไซตามะ หัวเตะสักขาเพื่อง ดูไป เอว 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 นี่ไง จั่ว แจจอ เย้ เย้ ภาพชัด ไม่มีก็เปลี่ยน ไปเด็กหรอก มาติฟาดเปีย นี่แน่ เตะลงไป จับ จับ นี่ ภาพสองตัวไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะ เฮ้ มัน เอ๊ะ เอ๊ะ จบ มาเลย อันนั้นแน่ สู้ไม่ได้หรอก จะทำอย่างนี้ก็ตามเพีย เตะหน้าฉันไม่ได้หรอก นี่แน่ เย้ นี่ไง เพีย รู้สิผัว อาจจะไปจับเพีย เอ้ย จะสิเปีย นั่นแน่ ไม่ได้แดกเลย เอว เอว ตีลูกเสบียเพีย ขอให้มันไปก่อน มาดูถอยหลังหน่อยเพีย นี่ข้างหลังเลย ตีกระโดดข้างหลังเลย นี่ มาดิ ไม่กลัว เตรียมสามตัวเลย ภาพชัดกันใหม่ วับเปีย แล้วจะแบบเปีย จะไปสิ จะไปเปีย ไอเอว เอว เตะ ให้เตะหำเหรอ เตะหำไปเลย เตะ เตะขาสะดุดล้ม แล้วก็ขึ้นบันได มันจะมาต่อสู้ แล้วก็ลงเตะขาสะดุดล้มเพีย เตะ อันนั้นแน่ ไม่ได้แดกหรอก ภาพชัด เพีย นี่ นี่แน่ กระโดดตีกาฟันละหัว บ้าดี คาปิบาร่า ก็มีบาลาต่อสู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย มันต้องรอดอยู่แล้ว จับดาบไซตามะ เอือ แล้วก็ เอือ เอยะ กระโดดตีลังกาภาพชัด เอีย เอซัปโปฮีรามาริจี ไปไปจาก เตะ
Only one machine at the factory? How pitiful.
เคยเห็น
You can't even fill your box at all.
ขอตัวลา
How can you make money with it?
เกินคนถ่าย
Look at my factory. I've been upgrading my machines and